รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล ซี เอฟ เอ็ม สิบ นะครับ ตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะ ใส่ถ่านได้ใช้ไฟได้นะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรามีสายไฟหกลมแถมให้นะครับ ใช้ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด สี่ ก้อนนะฮะ test ทดสอบไปเรียบร้อย เลข serial ยังอยู่ล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ทดสอบใช้ถ่านแล้วใช้งานได้ปกตินะฮะ พกพาได้แล้วก็เสียบไฟบ้านได้ใช้บ้านได้นะฮะ หูฟังเสียบออกปกตินะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยว test ระบบวิทยุก่อนฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะฮะ ขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม นะฮะ เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะฮะ ตรงกลางจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
โดยมูลนิธิ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ เลยจาก เก้าสิบสอง มันไม่ได้สุดแค่นั้นนะ มันมีหน้าปัดยาวมาถึงนี่นะฮะ ก็คือถึง หนึ่งร้อยแปด
คุณจะเงางามระดับพรีเมียมเหมือนใหม่
เนี่ย อันนี้เม็ดวันโดเซเว่นนะฮะ หูฟังเสียออกปกตินะครับ
อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ นี่ล่าสุดรัฐบาลก็มีโครงการออกมาเนี่ย
อ่า ฝาปิดเนี่ยเปิดเริ่มแรกเนี่ยฝามันจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันมันไม่ดีดออกมานะครับ
มีครั้งคุ้มครั้งนี้เนี่ยผมบอกได้เลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ให้ดันเอามือดันออกนะฮะ
รถกระบะเนี่ยก็เอาไว้ทำมาหา
นะครับ สำหรับระบบเทปนะครับเนี่ยฮะ ฝาปิดมันแน่นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ดันออกมาให้นะฮะ ตัวนี้มันไม่มีสปริงนะครับ เราต้องใช้มือดันช่วยนิดหน่อย อันนี้เขาคนรับได้นะฮะ ซึ่งใช้งานไม่ยากนะครับ ใช้งานไม่ยาก เดี๋ยวทดสอบอัดจาก วิทยุลงเทปนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปกด play บวก record นะเปิดวิทยุนะฮะ
ในเมืองเนี่ยความลับก็คือ มอ <laughs> เตอร์ไซค์ก็ปาดหน้าคุณบีบแตรไล่คุณนี่มันปิ๊บปิ๊บปิ๊บปาดหน้านู่นนะ
นะครับใช้งานเต็มระบบเลยนะครับสกรีน
ขับรถแบบนี้
Sony นะด้านหลังก็สกรีน
ไม่มีนะ
Sony หมดนะครับ
ไม่มีใครเอาเข้าใกล้
นะครับ
เหล็กทั้งนั้นเลย ข้างหลังก็เหล็กข้างหน้าก็คันใหญ่
มีช่องไมค์ในตัวนะ ช่องไมค์ตรงนี้
เราต้องระวังรถกว้างเมตรหกสิบกว่า
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับ ก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะ สายพานใหม่นะ
ขับรถแบบนี้
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
ไม่มีนะ ไม่มีใครเอาเข้าใกล้หรอก เหล็กทั้งนั้นเลย ข้างหลังก็เหล็กข้างหน้าก็คันใหญ่
นะครับ ใส่พอกด eject นะฮะ ปุ๊บ เราต้องมือดันออกช่วยหน่อยนึงนะฮะ นะครับ ใช้งานไม่ยากครับนะฮะ ระบบเทปนะ
も知らない
ก็ซ้ายก็ขวาได้เต็มระบบนะ
パパが小さくともこの幸せ、私はパパお嫁に行くの。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ